สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆสำหรับคนทำคลิป สำหรับการอ่านดวงเราเห็นแต่ดาวจรก็อ่านในภาพรวมเนาะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะ ขอย้ำว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณคุณด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่ตุลอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังเป็นประอยู่ในภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกโดยประมาณ คุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าตัวเอง แล้วไม่ใช่มีความดีด้วยเนาะ โดนคนเอาเปรียบ เพื่อนพี่น้องคนใกล้ชิดนี่แหละตัวดีเลย เจ็บใจตัวเองเลยก็แล้วกัน ดีแล้วไม่ได้ดีอ่ะเนาะกลางเดือนดาวประจำตัวของคุณจะจรเข้าภพมรณะดาวเป็นเกษตร ทีนี้พอดาวประจำตัวไปอยู่ใน ภพมรณะคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือน ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจนะ มันจะวิตกจริตมาก หมดกำลังกาย หมดกำลังใจ จำเป็นที่คุณต้องเรียกกำลังกายกำลังใจของคุณกลับมานะ ความเบื่อหน่ายท้อแท้เราต้องเอาชนะให้ได้แล้วก็อย่าทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงกับความเจ็บป่วยนะ ไปอยู่ในที่มีฝุ่น ทำอะไรเสี่ยงๆ เพราะว่าตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะป่วยได้ เพราะตัวคุณไปอยู่ในภพมรณะ แล้วถ้าป่วยคุณจะป่วยนาน แต่ว่าถ้าคุณมีการเดินทางไกลหรือว่าย้ายถิ่นที่อยู่ อันนี้ ถือว่าแก้เคล็ดในเรื่องของมรณะไปได้เยอะเลย ถือว่าถูกกับดวงนะ แล้วก็ด้านดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณจะมีโชคจากการได้มรดกหรือว่าได้ลาภที่ไม่คาดฝัน ในเรื่องของการงานตอนนี้ งานของคุณยังคงมีความวุ่นวาย มีปัญหา งานยังคงล่าช้าอาจจะไม่เสร็จตามกำหนด มีศัตรูคู่แข่งทำให้การงานคุณผิดพลาดเสียหาย คู่แข่งเลื่อยขาเก้าอี้นะ ดาวแบบนี้จริงๆแล้วดีสำหรับคนที่ทำงาน แบบหมอหรือพยาบาลงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางอันนี้ถึงจะดี แต่ว่าพอกลางเดือนเรื่องงานคุณจะมีความราบรื่นขึ้น ปัญหาอุปสรรคจะเบาบางลง แล้วถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานได้ อันนี้จะดีมากเลยนะ เปลี่ยนแล้วจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือว่าคุณไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนวิธีการจะทำให้คุณมีไฟแล้วก็กระตือรือร้นมากขึ้น การที่คุณทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมันก็ทำให้คุณหมดไฟเบื่อสังกตาย แล้วราหูที่เล็งลักเนี่ย ทำให้อารมณ์คุกรุ่นง่ายหงุดหงิดง่ายนะลุ่มหลงอะไรเป็นพักๆบางทีทำให้การตัดสินใจไม่แน่นอนอันนี้ต้องระวังนะแต่ในส่วนดีคือราหูเนี่ยเป็นดาวที่มีไหวพริบนะทำให้คุณพลิกแพลงเก่งมีไหวพริบแล้วก็เอาตัวรอดได้หลายครั้งที่ปัญหามันจวนตัวนะจะจมน้ำอยู่แล้วคุณก็หาทางออกเอาตัวรอดไปจนได้ คุณที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการอันนี้ทำได้นะเพียงแต่เส้นทางเดินของคุณต้องเจออะไรยากๆดวงตอนนี้เป็นแบบนี้เลยต้องเจออะไรที่ยากต้องท้าทายความสามารถต้องฟันฝ่า แต่ว่าคุณจะชนะ อีกเรื่องที่ชาวตุลต้องระวังคือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพราะตอนนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในภพอริแล้วดาวเป็นเกษตรด้วยนะเพราะฉะนั้นยิ่งคุณที่ทำงานประจำเนี่ยต้องสงบเสงี่ยมนิดนึงคืออยู่เฉยๆเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบหน้าคุณได้อยู่แล้วนะพอดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในภพอริเนี่ยอยู่เฉยๆเลยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผู้ใหญ่ไม่ชอบหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรารู้จังหวะดวงแล้วก็อย่าไปเถียงอย่าพึ่งซ่านะเดี๋ยวตกงาน เสาเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรแล้วก็ดาวจะพักองศาตั้งแต่เจ็ดมิถุนาพักอยู่หลายเดือนแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ยังพักอยู่ในบ้านของตัวเอง ทำให้ชาวตุลคุณก็ยังสร้างตัวสร้างหลักฐานได้มั่นคงนะวางรากฐานของชีวิตได้อาจจะช้าหน่อยเครียดเหนื่อยกดดันอันนี้เป็นไปตามอำนาจเสาแต่ทำได้ถือว่าโอเคเนาะในเรื่องของการเงินอังคารดาวการเงินของคุณจรอยู่ในภพอริตอนนี้พอเงินมาแล้วเนี่ยมันจะมีทางไปนะเก็บเงินไม่ค่อยได้ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างมากคนใกล้ชิดก็คอยแต่จะเบียดเบียนเงินทองของคุณมายืมนะแล้วก็ส่วนหนึ่งคุณอาจจะต้องชำระหนี้เพราะว่าตุลเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ครอบครองสมบัติชิ้นใหญ่ๆได้บ้านได้รถได้ที่ดินอาคารร้านค้าอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นหนี้ผูกพันระยะยาวแต่อันนี้ถือเป็นการลงทุนนะเป็นการวางรากฐานให้กับชีวิตคนเราอะเนาะอยากมีบ้านสักหลังนึงเล็กๆก็พอแล้วขอให้เป็นบ้านของเราเองอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนแล้วก็ใช้หนี้ไปนะดาวการเงินที่อยู่ในภพอริเนี่ยอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดเลยมีโอกาสไม่ได้คืนสูงแล้วก็ไม่ควรค้ำประกันใครด้วยเพราะว่ามีโอกาสเดือดร้อนการลงทุนหรือมีคนมาชักชักชวนให้คุณลงทุนในข้อผูกมัดข้อตกลงอันนี้ดูให้ดีนะเพราะมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอกได้ แต่ว่าพอปลายเดือนดาวการเงินของคุณจะเข้าภพปัตตนิและดาวเป็นเกษตรทำให้ดาวการเงินคุณก็เป็นเกษตรด้วยเพราะอังคารก็เป็นเกษตรสองเรือนคุณก็จะมีรายได้นะคุณที่ทำงานเป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทนอันนี้รายได้จะดีทีเดียวหรือว่าได้เงินจากเพศตรงข้ามจากคนรักคู่ครองจากการแข่งขันชิงรางวัลต่างๆราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะที่เล็งรักคุณอยู่เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคุณจะมีช่องทางในการหารายได้เข้ามาแม้ว่าดาวจะเป็นพินทุบาททำให้การได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองของคุณมันต้องมันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย ดาวอาทิตย์ดาวความสำเร็จของคุณดาวลาภผลของคุณ จะจรเข้าภพสุภะในช่วงกลางเดือนและดาวเป็นราชาโชคนะเพราะฉะนั้นเรื่องลาภผลเงินทองของชาวตุลจะเด่นมากจริงๆคุณจะหาเงินได้มากมีลาภผลเข้ามาไม่ขาดมีโอกาสที่คุณจะได้ลาภจากทางไกลได้ลาภที่ไม่คิดว่าจะได้เช่นได้มรดกได้แบบว่าบุญเก่าหนุนนำให้ร่ำรวยแล้วอาทิตย์เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่คนตุลจะได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องคือได้ทั้งเงินแล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะในเรื่องของความรักตอนนี้อังคารดาวคนรักเองก็อยู่ในภพอริเหมือนกันราหูที่เล็งรักชาวตุลจริงๆทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะใครเห็นก็อยากทำความรู้จักแต่ว่าราหูเขาเป็นดาวมัวเมาทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องของความรักด้วยอารมณ์นำแล้วตอนนี้เหตุผลไม่ค่อยตามมาเพราะดาวเหตุผลไปอยู่ในภพอริดาวคนรักคุณก็ไปอยู่ในภพอริคุณที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมีความเครียดความกดดันหงุดหงิดใจร้อนอันนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะปลายเดือนดาวคนรักเข้าภพปัตตนิแล้วดาวเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นปัญหามันจะเบาบางลงหรือคุณเองอาจจะทำใจได้เออเลิกสนใจแล้วปล่อยๆไปอะไรแบบนี้ส่วนคุณที่คบหาดูใจกันถ้ามีความเข้าใจกันมากพอนะจับมือแล้วผ่านไปให้ได้ในช่วงที่ราหูเล็งรักคือถ้าคุณผ่านได้มีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ต้องมีเหตุให้คุณไม่ได้ไปต่อส่วนคนโสดคนที่เข้ามาเนี่ยมีอยู่แล้วนะคุณจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยแต่ว่าช่วงนี้คนที่เข้ามามักจะมีเจ้าของอยู่ก่อนมีพันธะอยู่หรืออาจจะเจอคนเจ้าชู้ นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยแล้วไม่รีบนะถ้าไม่รีบมีแฟนค่อยๆดูจะดีกับตัวคุณมากๆเพราะช่วงที่ราหูเล็งรักเนี่ยบางทีคนที่เข้ามาก็เหมือนมันยังไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่แต่มีคนเข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องห่วงถ้าไม่รีบตัดสินใจค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาดีที่สุดเลยนี่คือภาพรวมของชาวตุลในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า